สวัสดีค่ะ น้องนาบีอินดี้ วันนี้หนูจะพาทุกคนมาทัวร์บ้านของหนูนะคะ ไปเข้าไปในข้างในกันเถอะค่ะ ตามมานะคะ
พอเราเข้ามาในบ้านแล้วนะคะ ก็จะเจอกับห้องรับแขกค่ะ มีโซฟาหนึ่งชุดนะคะ แล้วก็มีทีวีหนึ่งเครื่องค่ะ สำหรับดูในครอบครัวนะคะ มุมนี้เป็นมุมที่พวกเราชอบมากๆเลย โดยเฉพาะน้องนาบีนะคะ ถัดจากห้องรับแขกนะคะ เข้ามาก็จะเป็นห้องรับประทานอาหารนะคะ ครอบครัวเรามีกันแค่สามคนนะคะ แต่เก้าอี้นะคะมีทั้งหมดหกตัวนะคะ ก็สำหรับไว้รับรองแขกด้วยนะคะ อ่า ข้างๆนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ของสัตว์เลี้ยงแฮมสเตอร์ของน้องนาบีนั่นเองนะคะ ข้างๆห้องนี้นะคะ มีอะไรซ่อนอยู่รู้ไหมคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะคะ เป็นห้องอะไรเอ่ย แทนแทนแทน นี่ก็คือห้องเช่าชุดของคุณแม่นั่นเองค่ะ เป็นห้องเช่าชุดแฟนซีนะคะ อ่า คุณแม่เป็นคนที่ชอบชุดแฟนซีมากเลยนะคะ ก็เลยซื้อเก็บสะสมไว้เยอะ จนตอนนี้มีเยอะมากๆนะคะ ก็เลยมาทำเป็นห้องเช่าชุดนะคะ มีทั้งแบบออนไลน์ แล้วก็มาเช่าชุดที่ร้านได้เลยค่ะ มีทุกรูปแบบนะคะ อ่า ทั้งเจ้าหญิงเจ้าชาย แม่มด แฟนซี เทพนิยายการ์ตูนต่างๆนะคะ ที่ร้านของคุณแม่ก็มีให้เช่าค่ะ แฮร์รี่พอตเตอร์ก็มีนะคะ อ่า ออกมาจากห้องเช่าชุดแล้วนะคะ เราก็จะเดินตรงไปเรื่อยๆนะคะ ผ่านห้องอาหารนะคะ อ่า ตรงส่วนนี้นะคะเป็นห้องเก็บของ แต่ไม่ขอเปิดให้ดูนะคะ เพราะว่ารกมากเลยค่ะ อ่า ข้างๆห้องอาหารนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำที่อยู่ข้างล่างนะคะ ห้องน้ำนี้เราก็สำหรับแขกที่มาเยี่ยมเรานะคะ รองเท้าวางกองเป็นคอนโดเลยค่ะ อ่า จากนั้นนะคะ ก็เดินขึ้นบันไดนะคะ เดินขึ้นบันไดไปที่ชั้นสองค่ะ อ่า ข้างๆบันไดก็จะมีรูปภาพครอบครัวของเรานะคะ ติดอยู่นะคะ ตั้งแต่สมัยแต่งงานจนมีน้องนาบีเลยค่ะ อ่า แล้วก็เดินขึ้นไปอีกนะคะ เดินขึ้นบันไดไปเรื่อยๆนะคะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นห้องรับแขกนะคะ ชั้นสอง สำหรับรับแขกนะคะ ก็ทางห้องนี้นะคะ ก็ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยได้ขึ้นมานั่งกันเท่าไหร่นะคะ ถ้าไม่ได้มีแขกมานะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะนั่งดูทีวีข้างล่าง อ่า ก็จะมีระเบียงหน้าบ้านนะคะ ระเบียงออกไปนอกบ้านนะคะ ตรงส่วนนี้เราก็สามารถแอบส่องเพื่อนบ้านได้ด้วยนะคะ และโดยส่วนใหญ่ก็มุมนี้ก็ไม่ค่อยได้ออกมาเหมือนกันค่ะ อ่า ส่วนใหญ่นกพิราบก็จะมายึดแล้วนะคะ อ่า ตรงมุมนี้นะคะ ที่อยู่ติดกับห้องรับแขกนะคะ ก็จะมีมุมของเล่นของน้องนาบีนะคะ โอ้ เยอะมากๆนะคะ เธอสะสมตั้งแต่สมัยเธอเป็นเด็กน้อยนะคะ จนตอนนี้ก็มีของเล่นเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหญิงบาร์บี้ แล้วก็ของเล่นอื่นๆนะคะ เยอะจริงๆ ไม่รู้จะเยอะไปไหนนะคะ อ่า และเดินต่อมาเรื่อยๆนะคะ อ่า ตรงส่วนของห้องนี้นะคะ จะเป็นห้องนอนของน้องนาบีนะคะ เป็นห้องขนาดเล็กนะคะ มีเตียงขนาดสามฟุตครึ่งนะคะ คุณแม่จัดเอาไว้ให้อย่างดีเลย มีมุมอ่านหนังสือนะคะ มีมุมทำการบ้าน ตรงส่วนนี้น้องนาบีเขาชอบมากนะคะ เพราะว่าน้องนาบีเนี่ยเขาจะชอบอ่านหนังสือมากนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมโปรด แต่ห้องนี้ไม่ได้ใช้งานนะคะ เพราะว่านางยังนอนกับแม่อยู่เลยค่ะ <laughs> อ่า นี่เป็นเตียงนอนคิตตี้ที่เวิ้งว้างไม่มีคนนอนนะคะ ถัดจากห้องนอนของน้องนาบีนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ที่อยู่ชั้นบน อ่า ห้องน้ำตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำขนาดเล็กนะคะ กระทัดรัดนะคะ เป็นห้องอาบน้ำในตัวด้วยค่ะถัดจากห้องน้ำไปนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องนึงนะคะ ซึ่งห้องนี้เราเอาไว้รับแขกนะคะ เราก็จะไม่ค่อยได้ใช้ มีวิวให้ชมด้วยนะคะ ข้างนอกหน้าต่างออกไปจะเป็นวิวทุ่งนานะคะ ป่าเขียวขจีนะคะ มองมาแล้วสดชื่นมากเลยค่ะ ห้องนี้เป็นห้องทำงานของคุณแม่ด้วยนะคะ อ่า และห้องสุดท้ายนะคะ เป็นห้องใหญ่สุดนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนของคุณพ่อกับคุณแม่นะคะ ซึ่งตอนนี้น้องนาบีก็ยังนอนกับคุณพ่อคุณแม่อยู่นะคะ เตียงนี้มีขนาด หก ฟุตนะคะ นอนด้วยกัน สาม คนอบอุ่นดีค่ะ ส่วนในห้องนี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำในตัว อ่า เป็นห้องน้ำที่ขนาดใหญ่สุดของบ้านนะคะ บ้านทั้งหลังนี้นะคะ จะมีห้องน้ำ สาม ห้องน้ำด้วยกันนะคะ มีข้างบน สอง ห้องนะคะ ข้างล่าง หนึ่ง ห้องนะคะ อ่า สำหรับห้องนี้ก็มีห้องอาบน้ำด้วยนะคะ ในตัว
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลากันไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย